สวัสดีพี่น้องช่วงบ่ายครับ บาดนี้พี่น้อง มาครับ ผมสิมาเบิ่ง
เฮาสอน
ฟาร์มกบไอ้มอดครับ ฟาร์มกบไอ้มอด เออ ฟาร์มกบน้อยๆดอกครับ มีอยู่สองล็อกอยู่นี่ แต่ว่ากบเพิ่นประมาณ 1,000 บ่ได้พี่น้อง เฉลี่ยแล้วครับ ประมาณ 1,000
เฮาพามันฮ้อง อบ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  มันก็ฮ้อง
มาครับ มาเบิ่งคอกนี่ก่อนนะครับ คอกนี่เอาลงเท่าใดนี่ไอ้มอด
ตัวนี้ 700
คอกนี่ 700 พี่น้องเบิ่งดูครับ
เอาขายไปแน่แล้ว
ขายไปแน่แล้วบ่ครับ
ขายไปแน่แล้ว สี่ห้าตัวโล
ขายนี่โลละเท่าใดครับ
120
120 บาทเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ กบนี่เฮาก็มาลงช่วงเดือน
เดือนบางก่อน บางสงกรานต์นี่ล่ะ เว้าง่ายๆ
ประมาณมีนา เมษาครับ นี่ครับ
แม่ต้นเมษา ปลายมีนา
เป็นกบรุ่น
สองชุดนี่ พี่น้อง ห่างกัน 20 มื้อ
อันนี้เป็นชุดแรกกันบ่ครับนี่
ชุดสองตัวนี้
ชุดสอง ชุดสอง เออ ชุดสอง
ชุดแรกก็สั่ง
มาพี่น้อง ผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งชุดแรกครับบาด
ชุดแรกนี่มันขายไปหลายแล้ว ตัวใหญ่มันก็เลย
ชุดแรกเพิ่นก็ขายไปนำแน่ล่ะครับ แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดหลายเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นเฮ็ดอยู่สองล็อกนะครับ
เฮาหน่อย
เพิ่นว่าเพิ่นทุนเพิ่นหน่อย
คันเฮาเลี้ยงหลาย เฮาก็ย้านอาหาร
อันนี้ไอ้มอดอ้ายชายเด้อครับเด้อนี่
เนี่ย เฮาสิเลี้ยงมัน เว้าง่ายๆ ตัวใหญ่มัน
เดี๋ยวมาเบิ่งชุดแรกครับ ดีกว่า
เฮาก็จับตัวใหญ่มันขายไปก่อน
นี่ครับชุดแรกพี่น้อง
ตัวน้อยที่มันกินบ่ทัน มันก็สิมากินนำหลัง แล้วมันก็ใหญ่นำหลัง
อันนี้เป็นชุดแรก
ชุดแรก
อันนี้ผสมเอาเลยบ่ครับนี่
เออ เพิ่นสมมา เพิ่นสมไว้ให้แล้ว
โอ้
คันสมมุติว่ามันใหญ่เต็มที่นี่มันสิ 3 ตัว 4 ตัวโล
สามตัว สี่ตัวโล
เออ อันนี้ประมาณสี่หรือห้าจังได้โล
บัดนี้เฮาลดต้นทุนการเลี้ยงนี่ เอาหัวอาหารมันแบบใด หรือว่าบ่ต้องลดเลย หรือว่าใส่หัวอาหาร
ช่วงมันขุนนี่บ่อยากให้ลด บ่อยากแนะนำให้ลด เพราะว่ามันสิเฮ็ดให้กบสะดุด
แม่นบ่ครับ
เพราะว่าถ้ามันหลอดแล้วมันสิเลี้ยงบ่ใหญ่ มันสิเป็นกบแคระ
มันสิเป็นกบแคระเนาะ
เออ ช่วง 2 เดือนแรกนี่ให้มันกินเต็มที่เลย
2 เดือนแรก
เกลือเช้าเกลือแลง เออ
ครับ
บัดทีนี้หลังจากนั้นมาเดือนที่ 3 นี่ เฮาให้อาหารบ้าง ให้อันพวกไหลแดง พวกจอกแหนหรือผักอีหยังไปจังซี่ให้มันได้ ผู้ใดมีเศษปลา เศษกุ้ง เศษซิวยามเฮาคั่วปูคั่วปลา เฮาก็เอามาถิ่มให้มัน
ได้คือกัน
เออ เอามาปรุงไว้มันก็แหบกินคือกัน
ลดต้นทุนลงก็ได้คือกัน
ลดต้นทุนลง
สามารถขายได้เป็นโลละคือกันเนาะครับเนาะ
ครับ ถ้าสมมติว่าเฮามีทุนพอที่สิไปอ้อมไฮ่นานั่น
ครับ
เลี้ยงใส่ไฮ่นานี่ เฮาสิบ่ได้ให้อาหารหลาย มันสิหากินของ
มันสิหากินของมันเอง
เออ ยามมื้อแลงเฮาเอาหลอดไฟไปติดไว้แล้วให้แมงให้หยังมาลง แต่ว่า
น้ำเด้ครับ น้ำนี่ได้เปลี่ยนตลอดบ่นี่
น้ำเปลี่ยนตลอด เช้า
ไอ้น้ำเพิ่นได้เปลี่ยนตลอดเด้อพี่น้อง เช้าแลง
เอาง่ายๆ เฮาเหลียวเบิ่งว่าขุ่นก็เปลี่ยนโลด บ่ต้องท่าให้เหม็น
ครับ
น้ำมันที่เปลี่ยนออกเอาหดต้นไม้
น้ำนี่ก็สามารถหดต้นไม้ได้
เอาหดต้นไม้เป็นปุ๋ย
อันนี้เป็นต้นทับทิมเนาะครับนี่เนาะ
เออ ต้นทับทิม
อันนี้ก็เป็นสระเพิ่นครับพี่น้อง
มันงามหลายจนต้นกล้วยเป็นรา
แม่นอยู่ดอกครับ งามอยู่ดอกคุณ
มันงามจนต้นกล้วยเป็นรา ก็เลยตักไปใส่แนวอื่น เฮาเอาไปใส่ตะกร้าเนี่ย ไปใส่อันต้นมะพร้าว
ครับ
คือกัน มะพร้าว มะนัด